Wherever they run, I will find them. Take flight.
Nailed them.
Last player standing. One enemy remaining.
Revealing area.
Clutch.
No more to oppose us.
ต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Robert Chase อีกครั้งนะครับผมกลับมาอีกครั้งกับการรีวิวหรือว่าการวิเคราะห์นะครับคลิป gameplay ใหม่ของ agent ตัวใหม่นะครับ Sova นั่นเองครับคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะได้เห็นโฉมหน้าค่าตาของโอเมนกันด้วยนะครับหลังจากที่เขาปล่อยสกิลออกมาแล้วนะครับในตามเว็บต่างๆ แต่ว่าเรายังไม่เคยเห็นหน้าเขาเลย ในวันนี้นะครับเราจะได้เห็นหน้าแล้วนะครับว่าโมเดลหรือว่าหน้าตาเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับสำหรับ Omen สำหรับ agent ตัวนี้นะครับชื่อ Sova นะครับซึ่งก็มาจากประเทศรัสเซีย โดยความสามารถแรกนะครับเราจะได้เห็นนะครับว่าเขาปล่อยโดรนออกไปนะครับเพื่อที่จะเหมือนกับยิง mark เป้านะครับว่าศัตรูนะครับจะอยู่ตรงบริเวณไหนนะครับเราสามารถที่จะยิงนะครับโบะนะครับหรือว่ากระสุนออกไปได้นะครับจากการควบคุมโดรนนะครับซึ่งพอเวลายิงเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีเหมือนกับกรอบแดงนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเราเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นแล้วก็สามารถที่จะมาเก็บตัวที่แอบอยู่ในบริเวณมุมอับต่างๆได้นั่นเองครับผมแล้วก็ในบริเวณด้านล่างนะครับจะมีระยะเวลาในการใช้โดรนนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับก็โดนยิงทำลายไปก่อนนะครับรวมถึงโดรนตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะกดปิดได้นะครับทุกๆเมื่อจากคนเล่นแล้วสกิลสกิลหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างคล้ายกับฮันโซใน Overwatch นะครับก็คือเหมือนกับจะยิงธนูออกไปนะครับเพื่อที่จะสร้างคลื่นโซน่าเพื่อเช็คว่าศัตรูอยู่ในบริเวณไหนนะครับนะครับหลังจากยิงออกไปแล้วนะครับก็จะเห็นนะครับว่ามันจะแสดงตำแหน่งนะครับของศัตรูที่แอบอยู่หลังกล่องนะครับหรือว่าหลังกำแพงนี้นะครับแล้วก็ถูกเก็บ kill ไปด้วยการยิงทะลุกำแพงไปนั่นเองครับคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกเลยว่ากำแพงนี้เนี่ยค่อนข้างดูหนานะ แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขายิงทะลุผ่านได้หรือเปล่า หรือว่า กำแพงใด ๆ ในเกมนี้นะครับมันยิงผ่านในทุกกำแพงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ ต้องรอดูว่าในเกมนี้เนี่ยเขาจะกำหนดให้กำแพงถูกยิงทะลุ ได้ตามคลิปนี้หรือเปล่านะครับโอเคครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีระยะเวลาสั้นนะครับ ก็ต้องรอติดตามชมกันใน week หน้านะครับ ว่าจะมี agent ตัวอะไรที่จะปล่อยออกมาให้เห็นกันอีกนะครับซึ่งอีกไม่นานนะครับเกมนี้ก็จะเปิดตัวให้เล่นกันแล้วนะครับตอนนั้นนะครับถ้า Riot นะครับเห็นคลิปนี้นะครับก็ขอเหอะนะครับขอ beta key เพื่อให้ผมไปทดลองเล่นกันหน่อยเถอะนะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ ลองดู gameplay กันจริงจังๆนะครับผมโอเคนะสำหรับในวันนี้นะครับผม Robert Chase คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่กันในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ